อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการรับสมัครแรงงานไทยไปทำงานภาคการเกษตรที่ประเทศเกาหลีนะครับ โดยไม่ต้องสอบวัดความรู้ของภาษา โดยทางด้านของนายคารมพลพรกลางนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ก็ได้เปิดเผยว่าตามที่ทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานครับ ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ ด้านการจัดส่งแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลกับเมืองจินอัน จังหวัดซอลลาบุก สาธารณรัฐเกาหลี เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งความคืบหน้าในขณะนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็พบว่าอาจมีการเลื่อนการประกาศรับสมัครไปเป็นช่วงเดือนเมษายน 2567 ปีหน้าครับ ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องเป็นคนไทยอายุระหว่าง 25-45 ปีครับ ประกอบอาชีพเกษตรกร หรือมีประสบการณ์งานเกี่ยวกับทางด้านเกษตรกรอย่างน้อย 1 ปีนะครับ ไม่ต้องสอบวัดระดับภาษาเกาหลีด้วยครับ ส่วนผู้ที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ให้ติดต่อไปได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานในกรุงเทพมหานคร ในเขตพื้นที่ 1-10 เลยครับ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 ครับ